ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาไงก็มาอยู่กันที่ชะอำนะครับ วันนี้จะไปเล่นน้ำทะเลแต่เช้าเลย
อืมแต่ตอน
สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน ทำอะไร
หนูตอน
เอา ไปหาแม่เลย ไปไปไปหาแม่ก่อน ถอดรองเท้าดิ วันนี้มางานก็ วันที่สองแล้วเนาะ จะออกจากห้องพักนะเมื่อวานเราเอารถบรรทุกมากันนะครับเนี่ย มาเที่ยวทะเล <laughs> มาทำงานนะ ไป ไม่เอา จะเอาเลยปะ อุ้ยมีไก่ด้วยอ่ะ มีไก่ด้วย ไม่มีใครพักเลยนะช่วงนี้เนาะ เงียบเลย มีไก่แจ้เนี่ย วันนี้เราก็อยู่กันที่อะไรนะ ขามอะไรนะ บ้านพักขาม อืม ถูกนะไม่แพงนะเพื่อนนะหกร้อยแปดร้อยมีนะ หรืออาจจะเป็นช่วงนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ประมาณแค่หกร้อยเอง
อืมแต่มันประมาณหกร้อยบาทเองนะโอ้โห เนี่ยเดินไปข้างหน้าหน่อยก็ทะเลแล้วนะเพื่อนเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไปดูเรือ ไงเรือไหม
โอ้โห
โอ้โหหาดชะอำ เงียบก็ซากเหล็กอีก
เกาะสักเหล็กเลยนะ
โอ้โหชะอำเงียบมากไป ข้ามเร็ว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 
อย่าวิ่งลงทะเลห้ามวิ่งลงน้ำไม่ได้
เฮ้ น้ำลงแล้ว น้ำลงแล้วนะเพื่อน เมื่อวานนี้แบบ กระทบตลิ่งตรงนี้เลยนะเนี่ย เฮ้ยไง
หอย
เฮ้ยไปไปเล่นน้ำทะเลกัน
ย่าหอย
โอ้โหพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนุ่น
ย่า หอยหอย หอย หอย
พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วไง มาทางนี้มาทางนี้ก่อน มาไงตอนนี้เล่นได้แล้วลูกไป ไงลงน้ำได้เลย
โอ้ยว่าไปหยุดหยุดหยุดไม่ใช่วิ่งลงอย่างนั้น
ไม่ใช่วิ่งลงอย่างนั้นเนี่ยลงตรงแค่ขอบขอบเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีหอยด้วย เฮ้ยหอยหลอด หันมาก่อนหันมาก่อน
ไง
<laughs>
มาไง
มาไงครับหันมา เร็วหันมาถ่ายรูปกับแม่ก่อนเร็ว ยังยังยัง โอ้ยจะเช้าแล้วอ่ะ
อย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ
น้ำใสนะตอนเช้าเนี่ย
อย่าเดินลงไปลึก เดี๋ยวจมน้ำ เห็นเรือไหมเห็นเรือไหม
คือ ตอนเช้ามันก็ยัง น้ำก็จะตื้นนะเพื่อนนะแต่ตอนเย็นนี่น้ำลึกมากกันนะเพื่อนนะ อืมก็ยังคงเป็นชะอำอยู่นะครับตอนนี้ แต่ตอนเย็นนี่น้ำขึ้นถึงตรงนู้นเลยนะเพื่อนนะตรงไอ้ขั้นบันไดนะครับ เมื่อวานนี้ก็มางายก็จะตกน้ำนะอันตรายหน่อยเนาะ ชะอำเปลี่ยนไปนะครับ
ไม่ได้ไปนะ
ไหนไหน นี่เอาถุงออกมาดิเล่นตรงนี้ไงเดี๋ยวพ่อพาเล่น
ถ่ายรูปที่มันนั่นหน่อยไม่เปียกเนี่ยมา
โอ้ยมาไงเล่นอะไรน่ะ โอ้ของเล่นเยอะแยะเลย มาไง เล่นอะไรน่ะของเล่นเยอะแยะเลยอะ โอ้โห วันนี้มาไงก็มาเที่ยวทะเลวันที่สองแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาปลาไป
เหมือนหาดชะอำตอนนี้
พ่อขา
<laughs> ว่าไงทำอะไรน่ะ ไม้พอพาขุดหอยหลอดนี่ ดูดูดูมาดูหอยหลอด ไงหอยหลอดเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เอาแบบมาเหมือนความส่วนตัวมากเลย
ไปเลยที่
หอยหลอด
เนี่ยเหรอ
โอ้ยรากไม้
เออ
รากไม้สนไม่ใช่หอยหลอดไง โอ้ขุดขุดขุด ร่อนร่อนอยู่ได้มีอะไรมั้ง อยู่ที่มีทองไหม โหโหโห โอ้มีหอย ไหนพี่ทำไงนะถึงกันนะ
พ่อเธอใจนะ
มีหอยที่อยู่ทะเลนะ
ทำไม
เมื่อวานอ่ะเหมือนคลื่นมันแบบพร้อมจะซัดทุกอย่างลงทะเลอ่ะ วันนี้คลื่นก็ยังสงบหน่อยมั้งนะวะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ ไงไงอันนี้อะไรลูกไง
โอ้ย
นี่นี่นี่อันนี้อะไรอ่ะ
พ่อ
หอยอะไรอ่ะ ต้องตัวอะไรแน่เลย เออ
โอ้ย นี่ของเล่นเยอะแยะเลย ทำอย่างนี้ เฮ้ยอันทรายมันทำไม่ได้มันต้องเป็นทรายทรายแห้ง อันนี้ทรายเปียก
ขอเอาปลาเลยนะ ข้าว
กินกินพ่อทำให้กิน
อันนี้พาได
เฮ้ย
อันนี้พาได อันนี้พาได
อย่าทำพังสิลูก
ไอพี่
ตอนนี้มาไงก็ขุดดินแล้วนะ เฮ้ยไงปู มาดูนี่ไง นี่มาไง มาไง ปูปูปู มาดู นี่ก็เป็นปูนะครับเพื่อน นี่เห็นปูเปล่า ฮะ
นี่
ฮะ น้ำหยอดน้ำหยอด น้ำหยอดน้ำหยอดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปูมันอยู่ในหอยได้ยังไง ฮะ
หอยที่
อ่าอยู่อ่าดูเราดูงี้อ่ะจับมาจับดู จับดูได้ เนี่ย <laughs> สนุกสนาน สนุกไหม ฮะ โอ้ว่ายน้ำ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  <laughs>
หาโตโต เนี่ย เนี่ยไอ้ไม้มาถึงก็ ไปเข้า
โอ้วันนี้เหมาหาดเลยนะครับ มาไงเหมาหาดเลยนะครับ ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเลยนะครับ วันนี้ดูหาดโล่งมากเลยนะครับ วันนี้ ที่ชะอำนะครับ เริ่มเปิดให้เที่ยวแล้วนะครับ เพื่อน ก็ตอนนี้ช่วงนี้นะโรงแรมถูกด้วยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ หาด ว่างมากเลยเพื่อนๆนี่วันนี้วันพุธด้วยนะเขาเก็บหาดด้วยนี่ วันพุธนะครับเขาเก็บเตียงผ้าใบด้วยนะนี่นี่นี่ดูดู ไม่มีเตียงผ้าใบเลยนะครับ วันนี้เหมือนหาดธรรมชาติมากเลย ก็เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลกันนะครับ มานี่มานี่เล่นน้ำเร็วเร็ว มา เห็นไหม เฮ้ยเอ้ยขึ้นมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นแรงมาก อ้าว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  เฮ้ยมาแล้วไงโอ้ยลูกมาแล้วเลย โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ฮึบ หวัดละมั่ง ปู ปูอะไรอ่ะปูลมเหรอ ปูอันนั้นป่ะ
ไงไงไงจับปูแล้ว
ดิไอเราก็
เอายัง
เอา
เฮ้ย เดี๋ยวสิมันมีปูอยู่พ่อจะให้ดูปู เนี่ยเนี่ยดูปูนะ นี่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 
เห็นปูแล้วไงเห็นปูแล้ว
เห็นปูแล้ว
พี่ปูพี่ปูบ๊ายบายพี่ปูยัง
นี่น่ารักมาก ขอถ่ายรูปกับปูหนึ่งเฟรม โคตรน่ารักเลย กล้องนี้ถ่ายถ่ายตรงนั้นนะ ถ่ายตรงไอ้กลมๆเล็กข้างบนเห็นปะ ภาพนิ่งอ่ะ
ไหนอะ
พี่ปูกลับบ้านนะครับโอ้ไข่ด้วยอ่ะโอ้ไม่รู้ขอโทษขอโทษเอาไปกลางๆนู้นดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวจะจมน้ำ
เนาะ โอ้ยมีไข่เต็มท้องเลยเฮ้ยขอโทษขอโทษ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
บ๊ายบายพี่ปูยัง ไปส่งพี่ปูหน่อยเร็ว
ก็ครับเพื่อนๆวันนี้มาไงก็ต้องกลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆนะก็ได้เวลาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยววันหน้าจะพามาไงมาเที่ยวสักหลายๆวันนะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี มาไงนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวว่ามาไงจะกลับบ้านแล้วมาไง
บ๊ายบายเพื่อนหน่อยลูก
บ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน <laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนยังสนุกอยู่เลยนะเสียดายเนาะเสียดายเวลาเราต้องกลับแล้วนะ
ไปแม่ต้องไปทำงานลูก
ไปทำงานไปมาไงไปลูกไป บ๊ายบายเพื่อนก่อนนี่บ๊ายบายเพื่อนทิ้งก่อน บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง
สวัสดีนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวทะเลกันนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ทะเลก็ คนน้อยๆนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆเลยนะเพื่อนนะ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ